อย่าเพิ่งฉีด Profhilo นะครับ ถ้ายังไม่ฟังคลิปนี้ Profhilo คืออะไรนะครับ มันไม่ใช่ทั้งฟิลเลอร์ ไม่ใช่ทั้ง biostimulator แต่มันคือนิยามใหม่ที่เรียกว่า Bio Remodeling นะครับ Profhilo เนี่ยเป็นสาร injectable ที่มาจากประเทศอิตาลีนะครับ มีการใช้มาอย่างยาวนานในยุโรปแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งเข้าไทยในเมื่อปีที่แล้วนี่เอง นิยามของ Bio Remodeling ก็คือมันช่วยในการเรื่องของการซ่อมแซมผิวทุกมิติ ช่วยในการเรื่องของฉีดผิวแล้วผิวยัง แล้วมันคืออะไรถ้ามันไม่ใช่ฟิลเลอร์แล้วก็ไม่ใช่ biostimulator นะครับ Profhilo นะครับ จริงๆแล้วมันก็คือ Hyaluronic Acid นะครับ แต่มันนิยามใหม่เรียกว่า Hybrid Hyaluronic Acid นะครับ เนื่องจากมันมีการสร้างมันผ่านกระบวนการผลิตที่เรียกว่า Sodium Hydrocholate Complex นะครับ เป็นการที่เอาตัว High Molecular Weight HA มา combine กับตัว Low Molecular Weight HA นะครับ โดยใช้เรื่องของกระบวนการของความร้อนนะครับ โดยที่สำคัญเนี่ยคือเขาไม่ใส่สาร cross link หรือว่า BDDE เข้าไปด้วย อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นในหมู่เรื่องของคนที่ฉีดฟิลเลอร์มากนะครับ เพราะว่ามีคนไข้หลาย ๆ คนนะครับที่แพ้ฟิลเลอร์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้แพ้สาร HA แต่แพ้ตัวสาร cross link ตัว BDDE ตัวนี้ เรียกว่า Profhilo จึงเหมาะสำหรับคนที่เป็นกลุ่มเรื่องของผิวแพ้ง่าย หรือว่าแพ้เรื่องของฟิลเลอร์ หรือว่ามีเรื่องของภาวะ autoimmune Profhilo เลยขึ้นชื่อที่ว่ามันมีความเรื่องของ safety แล้วก็ปลอดภัย แล้วก็แพ้ง่ายกว่าตัว